สนับสนุนโดย New Mitsubishi Xpander ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ ยาสีฟันซิสเทม a อัลตราแคร์แอนด์โปรเทค กลับเข้าสู่รายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ เรายังอยู่กันที่ชมรม Immortal Club Thailand ชมรมรถฮาร์เลย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งยังมีสุดยอดรถฮาร์เลย์รอเราอยู่ ไปชมกันต่อเลยครับ
คันที่แพงสุดคือพี่โอ
นี่
ถ้าคันที่
คือแพงที่สุดจะมี2กรณี
ใช่
ครับ
ค่ะ
กรณีแรกคือรถใหม่
ครับ
อ่า
นะฮะกรณีที่2คือรถเก่าที่มัน antique 2กรณีเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยครับทั้งคู่เลย
อ่า เขาบอกว่าไม่
ขอแบบ
ได้แพงที่สุดในนี้แต่แพงที่สุดในประเทศไทยอันนี้จริงไหมคะ
เป็นไปได้สูงมากครับเป็นไปได้สูงมาก
คือคันไหนครับพี่เหน่งครับ
ถ้าจะเป็นรถใหม่ก็ต้องเป็นคันนี้เลยครับ
คันนี้เหรอครับพี่โอครับ
ครับคันนี้ก็น่าจะใกล้หลัก3
ฮะ
300,000
3 ล้านครับ
แค่
โอ
ใกล้ๆ3 ล้าน
้
3 ล้าน
ครับคันนี้ครับ
อันนี้รุ่นปีไหนคะพี่เหน่งคะ
เป็นปีรถไกด์ CVO ปี
2010
ค่ะ
2019
อ๋อ 2019
เครื่องพัน เกือบจะ 2,000 ซีซีคันนี้เกือบ
ครับผม
2,000 ซีซี
นี่พี่เขาบอกนะมาริโอเมาเลอร์ก็ขับอยู่แก๊งนี้
อ่า
มีใครครับพี่ครับ
ก็มีมาริโอเมาเวอร์ครับ
พี่แมนกาลิน พี่แมนใบเตย
ใช่
มีเยอะเยอะ
พี่แมนใบเตยก็ขับ
แคทยาอังกฤษ
เยอะครับ
พี่แคท
แคทริยาอิงลิช
มิกมา
มิกบรมวุฒิ
ใช่
มิกบรมวุฒิ
พี่มิกบรมวุฒิพ่อขับที่นี่
มิกมาบ่อยมิกมาบ่อย
อ่า
โอ้
คันนี้ประมาณ3 ล้าน
ครับ
ครับ
สุดยอด
ความพิเศษคือยังไงนะครับพี่โอครับ
คือเครื่องมันจะค่อนข้างจะสูงหน่อยเขาเรียกว่า117
ครับ
เครื่อง117ก็ตกประมาณเกือบ 2,000 ซีซี
2,000 ซีซี
รถคันนี้ฮะแล้วก็จะเป็นรุ่น่
ได้เรื องชุดแต่งของรถเนี่ยฮะ
ชุดแต่งนี่คือเต็มยศ
ถ้า
เห
มัน
เต็มยศหมด
รอ
เป็นคำว่า CVO เนี่ยคือพิเศษจากโรงงาน
คือรุ่น top of the line
ท็อป
โอ
ของเขาอ่ะ
ครับผม
นี่คือท็
้
ของ
ท็อป
อปสุดเลย
ปีนี้ของ
สุดแล้วครับ
ค่ะ
ปีนี้
ฮาร์เลย์ทุกปีทุกปีเขาจะออกท็อปลูกท็อปแต่ท็อปของฮาร์เลย์ที่ว่าราคาค่อนข้างสูงที่สุดเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นรถไกด์หรือ Ultra
อื
อ่าฮะ
ไม่ใช่แค่แพงสุดในนี้นะ
ม
อ่า
แพงสุดในประเทศไทย
ใช่
ถูกต้อง
ใช่
ยังไม่รวมของแต่งนะที่ซื้อ3 ล้านยังไม่รวมของแต่งนะใส่ของ
ฮะ
ยังมีของ
ของแต่งแล้ว
แต่งไปอีก
แต่งอีก
ซื้ออะไรอ่ะพี่หนิง
รถคันเนี้ย
จะมี วงล้อมีเครื่องกรองอะไรเยอะ
ใช่เยอะแยะครับ
เหรอคะ
เหมือนแต่งรถยนต์แล้วครับเหมือนกันหมด
รถคันนี้แค่ทะเบียนก็ล้านนึงเลยครับ
คุณเห็นทะเบียนคันนั้นไหม
ไหนอ๋อเหรอ ไหนคุณ
กไก่กไก่กไก่ 1
นี่คันนี้ครับ
อ่า
เฉพาะทะเบียนอย่างเดียวก็ล้านหนึ่งแล้วคันนี้
โอ้
คือทะเบียนก็เจ๋งไม่แพ้กันนะ
เออ
กไก่กไก่กไก่1นี่ถือว่าเป็นแบบ คันแรก
คันแรกครับ
ประมูล
ถือว่าเป็น
ประมูลครับต้อง
มาล้านหนึ่ง
ประมูลมอเตอร์ไซค์คันแรกเลยนะ
ประมูล ใช่ครับ
ใช่
เพราะมันคือเลขคันแรกเลย
นี่
ครับ
ของมอเตอร์ไซค์
อ่าฮะ ใช่
ในป้ายทะเบียนใบนี้ใบใหม่นี้
ถูกต้อง
คืออยู่ที่คันนี้นะครับ
อยู่คันนี้แหละครับ
นี่นะเห็นไหมว่าระหว่างสองคันนี้แอร์
เออ ค่ะคุณ
มีอีกหนึ่งคันที่สะดุดตามากๆ
ถูกต้องคุณพี่เขานั่งรอตั้งแต่5 โมงแล้วเนี่ยเมื่อกี้
นี่รู้แล้ว
นั่งรอไม่ไปไหนเลยอ่ะ
นั่งรอโชว์เลย
รอคิวอยู่
เออ
คันนี้พิเศษยังไงครับพี่โอครับ
คือเป็น
ต้องให้พี่แดงมาดีกว่าครับเจ้าของรถ
นี่ครับขอเจ้าของรถ
ปาแดงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาหน่อยครับเจ้าของรถครับ พี่แดงเชิญ
อีกหนึ่งผู้ก่อตั้ง Immortal Club นั่นเอง
อ่
ครับ
ก็
า
พี่แดงครับ
คือเนี่ยป๋าแดงครับ ป๋าแดงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป๋า ป๋ารบกวนถือไมค์ให้หนูนิดนึงนะคะป๋าถือเลย
นี่คือรถของป๋าแดง
อ่า
แน่นอนล่ะต้องเก่าอย่างแน่นอน
รถคลาสสิกนะ
คันนี้ปีไหนครับ
ก็เก่าแล้วฮะ
เฮ้ย วัยรุ่นอยู่ค่ะป๋า
นี่ปี 1942 ครับผมครับ
ครับ
โอ้โห
1942
นี่ครับนี่คือมาแบบนี้เลย
เป็นรถในราชการเมืองไทยฮะรถ
ครับ
G2G ระหว่างสงครามอินโดจีนกับ ที่รัฐบาลอเมริกาส่งมาให้นะครับผมครับ
ค่ะ
เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ หายากมากเพราะว่า ทั่วโลกเนี่ย พ่วงจะอยู่ด้านขวาหมดสังเกตนะครับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อยู่ขวาหมด
อ๋อใช่เมื่อกี้เรานั่งอยู่
คันนี้พ่วงซ้ายเพราะว่าใช้กับเอเชียเรานะครับ
อ๋อ ค่ะ
ฮะมันถึงเป็นพ่วงซ้ายคนนั่งจะไม่หวาดเสียวนะ
อา
ฮะ ถ้าพ่วงขวาคนนั่งจะร้องเฮ้ยตลอด
เพราะเราต้องแซงขวา
ฮะ
ค่ะ
ครับนะฮะครับผมครับ
อาจริงๆเออเนาะ
แล้วคันนี้พิเศษคันนี้นะ1942เนี่ย
ค่ะ
เป็นรถที่พ่วงข้างเนี่ยต้องมีเกียร์ถอยหลังให้ด้วย
อ๋อ
เพราะงั้นมันหนักต้องมีถอยหลังให้ตัวเองครับ
ค่ะ สุดยอด
คือสวยมาก
ค่ะ
เป็นรถแบบสมัยเก่าที่ยังวิ่งได้อยู่จริงนะ
ใช่
คุณแอร์นี่วิ่งได้จริงนะคุณผู้ชมครับ
อุ๊ย ป๋าอันนี้พาไปออกละครเล่นละครเล่นหนัง
โอ้หลายเรื่อง
เคย
แล้วไหม
แล้วครับหลายเรื่องแล้วครับ
เล่นหนังเรื่องโกบุรินะครับสมัยแรกนะฮะโกบุริ
คู่กรรม
เนี่ยคู่กรรม
คู่กรรมฮะใช่คู่กรรม
อ๋อเหรอ
ที่พี่เบิร์ดเลยเหรอครับ
เนี่ยแหละคันนี้แหละ
ฮะพี่เบิร์ดเล่นด้วยตั้งแต่โอ
สมัยพี่เบิร์ดเลยนะ
วรวุฒิแล้วฮะ ครับ
อ๋อ
อ๋อพี่โอ
พี่โอเลยพี่โอรุตเลยสมัยนั้น
โอวรุณ
ครับ
เลยนะครับ
เออ
เคยเข้าฉากมาหลายเรื่องแล้ว
ครับ
อืม
มีกี่คันในประเทศไทยครับป๋าแบบนี้
ตอนนี้ก็น่าจะมีสัก 4-5 คันนะยังมีอยู่ครับ
อืม
นะครับที่วิ่งได้อยู่นะ
ครับ วิ่งแต่ไม่ทราบวิ่งเปล่าเพราะไม่เห็นออกมาข้างนอกเลยฮะครับ
ป๋า ค่ะ
แต่น่าจะวิ่งได้
ป๋าไออยากรู้สีอันนี้เขาสี original ของเขาเลยไหมคะ
ครับสีเขาเลยฮะเป็นถ้าสีเนี่ยเขาถ้าอเมริกาเนี่ย สงครามโลกสีก็ต้องมืดๆไว้
ค่ะ
ห้ามสะท้อนแสงเพราะถ้ามีแสงเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ
สงครามไง
เด่นไปเนาะ
สงครามความเด่นไปมันจะโดนบอมน่ะ
แล้วป๋าที่ป๋าเท้าอยู่อันนั้นคืออะไรอะคะ
เนี่ย
นี่เหรอ
ใช่อ่ะ
ปืน
อ๋อนี่เป็นรถแบบเป็นรถสงครามใช่ไหมฮะคันนี้มันจะแปลกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เวลาเราขี่นะล็อกแฮนด์ได้ด้วย
อืม
แฮนด์จะตรงตลอด
โอ้
แล้วก็คันเร่งเนี่ย
ยิงไงเวลายิงไงล็อกเสร็จปุ๊บก็มายิง
ฮะ แล้ว
ล็อกจะได้ไม่เลี้ยว
โอ๊ยดีอะ
ครับ แล้วคันเร่งนี่นะคันเร่งแบบ
ค้างได้
เป็น cruise ฮะ cruise control
ครับ
ค่ะ
คือล็อกในตัวได้รถก็วิ่งไปเราก็ยิงไปได้
ค้างตลอดฮะครับ ครับ cruise control
Cruise Control เราได้เห็นในรถยนต์ปัจจุบันนี้นะต้องรุ่นให่ม่ๆนะ
ใช
นี่ cruise
แต่นี่ตั้งแต่ 1942 มี
ใช่
มันเป็นสายเหล็กวิ่งอย่างเดียวเลยนะไม่กลับนอกจาก
Cruise Control แล้ว
ค่ะ
ใช้มือเองฮะครับ
ต้องบิดกลับถึงจะกลับเอง
บิดกลับฮะผมครับ
ป๋าอันนี้กล่องอะไรอะไออยากรู้ปกติเขาไว้เก็บอะไรคะป๋า
อ๋อกล่องใส่เครื่องมือพวกสมัยก่อนก็มีพวกกระสุนปืนอะไรพวกนี้นะครับใส่ไว้ครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะใช้ใส่กระสุนปืน
เพื่อการรบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แต่เดี๋ยวนี้ใช้แล้วป่ะเป็นกล่องซ่อมรถ
อ๋
เครื่อง
อ่ากล่องเครื่อง
มือขี่ไปซ่อม
อ
มือ
ไปไง
ซ่อมไป
เออถ้าเป็นคุณนิวก็เอาไว้
นั่งสักรอบไหม
ซ่อนตังเมีย
ไป
นั่งสักรอบไหม
เฮ้ยไปไหนป๋า
ป๋าจะพาไป
มาเลยนั่งเลยไป
มา
ไปเลยนะ
นะ
ป๋าจะพาไปแอร์ไปนี่
ไปไหนป๋า สุดยอดเลยคุณ
อะไรครับทีมงาน นี่ยังว้าวไม่พอเหรอครับ
อะไรอ่ะ
ภารกิจจากปีโป้นะครับ ติดโบให้กับสุดยอดรถฮาร์เลย์แห่งประวัติศาสตร์เอ้า
อ่า
เราเจอแล้วนี่
เอาเจอแล้วไงป่านั่งอยู่แล้วอ่ะ
นี่คือคันนี้เลย ถ้าอย่างนั้นเราขอติดโบให้กับ ป๋าแดงเลยครับ กับรถคันนี้เล
ครับคุณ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 ครับ
ย มอบให้เลยครับป๋าแดงครับนี่
ครับ
โอ๊ยตายแล้ว
ติดโบให้กับรถฮาร์เลย์แห่งประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปี 1942 นี่คือของยุคสงครามโลกเลยล่ะ
ใช่คุณ ใช่เท่มาก
สวยงามและสุดยอดมากๆพี่โอเชิญหน่อยครับพี่โอครับ
เชิญพี่โอ๊ตหน่อย
พี่โอนะครับ
นี่ญาติผม
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ได้ครับ
นี่พี่โอครับ
พี่น้องกัน
อ๋อพี่น้องเลยเหรอคะ
นี่ดูนี่
ไม่ใช่ครับ
ดูนี่ครับรักกันเป็นพี่น้องครับ
นี
โอ้ยน่ารัก่มากเลย
ของป๋าก็มีนะของป๋าอยู่นี่
ของป๋านี่เป็นไรป่ะ
อ๋อ ไหนป๋า
คาราบาวคาราบาว
รุ่นเดียวกัน
คาราบาวต้องแดง
อุ้ยเขาชอบนี่
นี่นะ
ญาติกัน
ลูกเขาใช่ใช่
ครับผม
คาราบาวต้องแดง
แหวนก็มีคือนี่คือครอบครัวจริงๆครอบครัวฮาร์เลย์เดวิสันครอบครัว
อ่า
Immortal Club
ค่ะ
Thailand ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่วันนี้เนี่ย เอารถเอาของรักของหวง่เนี่ยมาให้เราได้ดูกันให้พี่โอ๊หนึ่งในผู้ก่อตั้งฝากคลับหน่อยดีกว่าครับพี่โอ๊ครับ
ใช
คือตอนนี้เรา อายุของ Immortal เราเนี่ยครบ 30 ปีพอดีแล้วบังเอิญจังหวะที่ว่าเราได้มีโอกาสได้สร้างบ้านของเรา
อืม
เราก็เรียกคำว่า Immortal Club
ครับ
จะเป็นบ้านของสมาชิกของเราเพื่อดูแลสมาชิกไม่ใช่เพื่อธุรกิจไม่ได้เพื่อทำเงินนะครับ เพื่อดูแลสมาชิกของเราซึ่งมีประมาณ 600 คน ทุกคนจะมาใช้ที่นี่เพื่อทำธุรกิจนั่งพักผ่อนมาพบปะสังสรรค์ แล้วที่สำคัญที่สุดคือคลับอันเนี้ยยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะคนที่รักสองล้อคนที่รักฮาร์เลย์เดวิสัน ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะสมาชิกเท่านั้น
อ่า
เราจะทำหน้าที่เป็นเจ้าของบ้าน ดูแลเพื่อนๆพี่ๆน้องๆซึ่งรวมทั้งคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Immortal ด้วยครับ
ทั้งวันนี้เราไม่ได้มามือเปล่าครับเรามีของนะครับเล็กๆน้อยๆครับมาฝากให้กับ Immortal Club ด้วยนะครับฝากให้พี่โอเป็นคนรับมอบแล้วกันครับกับ
ค่ะ น่ารัก ค่ะ รับมอบไว้แล้วกันเนาะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์จากปีโป้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มอบให้เลยครับ
น่ารัก
ครับผมขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลย
ขอบคุณมากครับ ครับ
ขอบคุณนะ
นะครับผม
ขอบคุณ
คะ
ที่นำของรัก
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณป๋า
ของหวงมาโชว์ให้เราได้
ครับขอบคุณมากครับ
นะคะขอบคุณพี่หนึ่งนะ
ดูกัน และแน่นอนครับตอนนี้พี่ป๋องสุพรรณครับรออยู่ในช่วงติดโบโชว์มู
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่วงติดโบโชมูรายการไฮโซโบเยอะวันนี้เป็นพระสำคัญวัตถุมงคลสำคัญอีกองค์หนึ่งของจังหวัดพิจิตรนะครับถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งอำเภอโพทะเลและเป็นเพชรน้ำเอกของจังหวัดพิจิตรคือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงพ่อเงินมีตำนานเล่าขานกันมาเยอะแยะมากมายประสบการณ์นี่นะครับก็เลยจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้นะครับในมือผมนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายหลวงพ่อเงินมีด้วยกันนะครับมีพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตาพิมพ์จอบใหญ่จอบเล็กและยังมีอีกนะครับเป็นพระเนื้อดินรูปหล่อเนื้อดินพิมพ์ขี้ตาเนี่ยนะครับตอนนี้มีค่านิยมมากหลวงพ่อเงินอย่างในมือผมนี้ท่านผู้ชมนะฮะ มีอยู่ในมือนะครับถือว่ามีเงินล้านอยู่ในมือเพราะฉะนั้นพระ วัตถุมงคลสำคัญของเมืองพิจิตรในมือผมนี้ถือว่าเป็นพระโลหะนะฮะเป็นพระเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับซึ่งหล่อที่วัดนะครับพิมพ์ขี้ตาเนี่ย จะหล่อทีละองค์ถ้าพิมพ์นิยมจะหล่อเป็นช่อนะครับแล้วก็ตัดก้นจะมีแต่ง ส่วนหลวงพ่อเงินนี้คร่าวๆนะครับหงายก้นมาจะเหมือนมะละเพราะว่าเทเป็นเบ้ากระดกเทละทีละหนึ่งองค์แล้วบล็อกก็จะเลือกนับอยู่ที่สังกติว่าขี่ชายนะฮะผ้าจีวรเนี่ยมี3ชาย4ชาย5ชายแต่ว่าตอนนี้ไม่เลือกแล้วว่าขี่ชายเลือกเอาอยู่ที่ว่าสภาพสวยค่อนข้างจะราคาสูง อย่างในมือผมนี้ราคาตก 4-5 ล้านบาทนะครับหลวงพ่อเงินเป็นพระเกจิอาจารย์ดังนะฮะเป็นพระอริยสงฆ์เปี่ยมไปด้วยความเมตตามหานิยมท่านใดที่เป็นเจ้าของครอบครองจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ส่วนท่านใดที่มีพระอยู่อยากทราบว่าหลวงพ่อเงินที่ครอบครองอยู่แท้ไหมมีราคาไหมนะฮะมาที่สถาบันรับรองตรวจสอบวัตถุมงคลประเทศไทย นะครับที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับทางทีมงานของเราสถาบันจะตรวจสอบและดูแลของท่านให้อย่างดีว่าพระของท่านถูกวัดถูกกุถูกพิมพ์และมีราคาไหม นะครับสำหรับสัปดาห์หน้าอย่าพลาดนะครับ รายการไฮโซโบเยอะช่วงติดโบโชมูเราจะนำวัตถุมงคลสำคัญที่หายากที่หาดูชมยากมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ
สร้างเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตกันแล้ว ช่วงหน้าไปแซบนัวกันต่อกับร้านยำ ที่บรรยากาศเหมือนได้บินไปไกลถึงประเทศตุรกีอดใจรอสักครู่เดียว